สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับแก้มในการ Reflection ในสัปดาห์ที่ 6 จากที่เพื่อนๆได้ดูไฮไลท์กันแล้วเนี่ย เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง และในการ Reflection ในสัปดาห์นี้มีหัวข้ออะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับหัวข้อในการ Reflection ในสัปดาห์ที่ 6 มีดังนี้ค่ะ 1. ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง 2. รู้สึกอย่างไร 3. ได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง 4. กิจกรรมที่ชอบมากที่สุด น้อยที่สุด 5. การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 6. การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ 7. ปัญหาและอุปสรรคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะคะทำกิจกรรมอะไรบ้าง วิชานี้เริ่มเรียน 8 โมงเช้าค่ะทุกคน เมื่อทุกคนมาถึงห้องเรียนแล้วเนี่ยลำดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองและส่งลงใน Classroom ค่ะ เราต้องส่งก่อนเวลา 8:05 นาทีนะคะ เพื่อเป็นการเช็คชื่อการมาเรียนในคาบนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ คือกิจกรรม Rate Your Readiness ค่ะ คืออาจารย์จะให้ทุกคนเช็คความพร้อมใน Padlet ค่ะ ด้วยระดับความพร้อมเนี่ยจะมีตั้งแต่ระดับที่ 1 ถึง 4 ค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ให้อยู่ในระดับที่ 4 ค่ะ ซึ่งตัวแก้มเองนะคะ ก็ให้อยู่ในระดับที่ 4 เหมือนกันค่ะ เพราะว่าได้นอนหลับเต็มอิ่ม แล้วก็เตรียมตัวที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ในคาบนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 2 นะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Miss Grand ค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้ทุกคนเนี่ยแนะนำตัวแบบ Miss Grand ค่ะ แต่จะให้พูดแค่ภาษาไทยมันก็ไม่สนุกใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นอาจารย์จึงให้พูดภาษามาลายู ภาษาใต้ และภาษาอังกฤษ พร้อมโพสท่าประกอบค่ะ ไปชมตัวอย่างของเพื่อนกันเลยค่ะ
Kosong lima saya namo Nuri Nuriyam Nadam Miss Grand สงขลา
ดอนภัทรดอนเตปูยู มิสเตอร์สตู
020 ดิว ณัฐพร ทองวงศ์ มิสแกรนด์ตรังค่ะ
กอซอตีโก ซายอนอมออย ชัติมานาควัน มิสแกรนด์ซัง
จากกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เรียกเสียงหัวเราะ และเป็นกิจกรรมที่ฝึกการสื่อสาร ฝึกการกล้าแสดงออก ความมั่นใจในการที่จะแสดงออกในความคิดของตัวเอง ได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นนะคะอาจารย์ก็ได้ทบทวนเนื้อหาในคาบที่ผ่านๆมาค่ะ เพราะว่าจะถึงสัปดาห์สอบแล้วนั่นเองค่ะมาต่อกันที่กิจกรรมที่ 3 นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมดูคลิปอิสลามศาสนาแห่งสันติภาพค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนตอบ keyword สำคัญลงใน Padlet ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นว่าคนเรานะคะต้องมีความให้อภัย มีมารยาทให้เกียรติกัน จะทำให้โลกนี้นะคะ มีความสุข มีความสดใส และจะทำให้โลกนี้นะคะ เกิดความสันติภาพค่ะ กิจกรรมที่ 4 นะคะ คือกิจกรรม Searching Game ค่ะ โดยอาจารย์จะให้จับกลุ่มช่วยกันค้นคว้าเกี่ยวกับทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตของแต่ละช่วงวัยว่ามีอะไรบ้างค่ะ จากนั้นนำไปใส่ใน Padlet และอาจารย์นะคะจะสุ่มนำเสนอเป็นรายบุคคลค่ะ กิจกรรมที่ 5 นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมดูคลิป America Got Talent ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนตอบ keyword ที่สำคัญลงใน Padlet เหมือนเดิมค่ะ จากการที่ได้ดูคลิปนี้นะคะทำให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การมีความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบค่ะ ทุกปัญหามีทางแก้นะคะ หากเรามีสติและกล้าเผชิญกับมันค่ะ กิจกรรมที่ 6 นะคะ คือกิจกรรม I am deceived ค่ะ โดยอาจารย์นะคะจะให้จับคู่แล้วก็พิมพ์ลงใน Padlet ว่าเราเนี่ยเคยโดนหลอกเรื่องอะไรมาบ้าง ดูตัวอย่างของรีน่าและนิดนะคะ คือถูกหลอกเรื่องหอพักและเรื่องซื้อของไม่ตรงปกค่ะ ของมุกและดาวนะคะ คือเรื่องหลอกเอาเงินและความรักค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยโดนหลอกเรื่องอะไรกันมาบ้างคะสำหรับแก้มนะคะ เคยโดนหลอกเรื่องซื้อของออนไลน์ค่ะ ได้มาผิดแบบผิดสีค่ะ แล้วก็แม่ค้านะคะไม่รับผิดชอบใด ๆ เลยค่ะ รู้สึกแย่มากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ให้ดูคลิปการฝึกคิดทักษะอย่างมีเหตุผลค่ะ เป็นคลิปที่มีประโยชน์มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้การคิดอย่างรอบคอบ การคิดอย่างมีเหตุผล ครั้งต่อไปเนี่ยจะได้ไม่โดนหลอกอีกค่ะ เมื่อดูคลิปจบแล้วนะคะ อาจารย์จะให้เราทำกิจกรรม All Group Diagram ค่ะ โดยจะให้จับคู่ เขียนแผนภาพเหตุและผลที่ทำให้เราโดนหลอกค่ะ จากนั้นนะคะให้แต่ละคู่ส่งลงใน Padlet ค่ะ และอาจารย์จะสุ่มนำเสนอค่ะ กิจกรรมที่ 7 นะคะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม Call Center Gang ค่ะ โดยอาจารย์จะแบ่งกลุ่มออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ โดยแต่ละกลุ่มต้องมีเพื่อนสมาชิกสัตว์4ทิศค่ะ จากนั้นดูคลิปหนังตะลุงที่เป็นภาษาใต้ค่ะ แต่ละกลุ่มจะมีเพื่อนๆที่พูดภาษาใต้ไม่ได้อย่างน้อย 1 คนค่ะ โดยให้ดูหนังตะลุง แล้วก็สอนเพื่อนที่พูดภาษาใต้ไม่ได้ ให้พูดภาษาใต้แล้วก็เล่นมุกตลกตามหนังตะลุงค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆแต่ละกลุ่มเนี่ยออกไปเล่นมุกเป็นภาษาใต้จากคลิปหนังตะลุงหน้าชั้นเรียนค่ะ ซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ มีความพยายามที่จะพูดภาษาใต้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ภาษาที่ออกมาน่าฟังและน่ารักมากๆเลยค่ะ ซึ่งสร้างเสียงหัวเราะเสียงเฮฮาให้กันทั้งห้องเลยค่ะ ท้ายคาบนะคะ อาจารย์เนี่ยจะให้ทุกคนเซลฟี่รูปตัวเองและส่งลงใน Padlet ค่ะ เพื่อที่จะ Reflection นะคะว่าในคาบนี้ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง รู้สึกอย่างไรบ้าง ชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด และได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะ หัวข้อที่ 2 นะคะ รู้สึกอย่างไร จากการที่ได้ทำกิจกรรมทั้งหมดในสัปดาห์ที่ 6 นะคะ แก้มรู้สึกสนุกและมีความสุขทุกครั้งค่ะ ที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ อีกทั้งยังได้ข้อคิดทักษะจากคลิปวิดีโอต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ และยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ที่เรียนคาบนี้ เพราะแต่ละคาบเนี่ยอาจารย์จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เล่น ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ หัวข้อที่ 3 นะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรบ้าง ในสัปดาห์นี้นะคะ แก้มได้เรียนรู้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 1. ได้เรียนรู้เรื่องการรับสารอย่างมีสติค่ะ คิดพิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ มีผู้คนโดนหลอกจากเรื่องต่างๆ มากมายเลยค่ะ 2. ได้ฝึกการกล้าแสดงออก มีความมั่นใจที่จะแสดงออกในความคิดของตนเองค่ะ 3. ได้ฝึกรู้ทักษะที่จำเป็นที่เหมาะสมในช่วงวัยที่มีความแตกต่างกันค่ะ 4. ได้ฝึกวิเคราะห์คิดอย่างมีเหตุผลค่ะ 5. ได้รู้จักฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ Contemplative Education คือการเรียนรู้ด้วยใจที่ใคร่ครวญ จิตตปัญญาศึกษา เพื่อการจัดการอารมณ์และความเครียด เพื่อการจัดการปัญหาและภาวะวิกฤตค่ะ Communication คือการเลือกใช้วิธีการสื่อสารอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการสื่อสารค่ะ หัวข้อที่ 4 นะคะ คือกิจกรรมที่ชอบมากที่สุด และกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดค่ะ กิจกรรมที่แก้มชอบมากที่สุดเลยนะคะ คือกิจกรรมที่ 7 ค่ะ เพราะเป็นกิจกรรมที่ดูหนังตะลุง และให้เพื่อนฝึกพูดภาษาใต้ค่ะ เพราะว่ามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของภาษานะคะ ภาษาใต้เป็นภาษาที่มีเอกลักษณ์และน่าฟังอีกภาษาหนึ่งเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทุกคนสนุกเฮฮาและเห็นถึงความพยายามของเพื่อนในการฝึกพูดภาษาใต้ด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ บอกเลยว่าไม่มีค่ะ เพราะว่าแก้มรู้สึกสนุกและชอบทุกกิจกรรมที่มีในวันนี้เลยค่ะ หัวข้อที่ 5 นะคะ การนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ 1. การสื่อสารรับสารอย่างมีสติคิดพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจค่ะ 2. คิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลและเป็นระบบค่ะ 3. การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ 4. ความมั่นใจที่จะแสดงออกในความคิดของตนเองอย่างเหมาะสมค่ะ หัวข้อที่ 6 นะคะคือการนำสิ่งที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพค่ะ 1 คือความกล้าแสดงออกค่ะ คนเป็นครูนั้นนะคะ ต้องมีความกล้าแสดงออกเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ และก็คนเป็นครูนะคะ ต้องสอนนักเรียนให้เข้าใจและให้กล้าแสดงออกค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ มีนักเรียนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ไม่กล้าแสดงออกและไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ครูต้องฝึกให้นักเรียนนะคะ มีความกล้าแสดงออกค่ะ 2 นะคะ การสื่อสารและรับสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ ครูและนักเรียนมักจะเกิดปัญหาในด้านของการสื่อสารที่เกิดความเข้าใจไม่ตรงกันค่ะ ดังนั้นครูควรเข้าใจนักเรียน จะได้สื่อสารได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องค่ะ 3 นะคะ การคิดอย่างมีเหตุผลและเป็นระบบค่ะ แน่นอนค่ะว่าอาชีพครูต้องมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ ทักษะด้านการคิดนี้ล่ะค่ะ จะช่วยให้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ หัวข้อที่ 7 นะคะ ปัญหาและอุปสรรคค่ะ สัปดาห์นี้ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใด ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆมีความพร้อม และมีความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม Reflection ในสัปดาห์ที่ 6 ของแก้มนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยสนุกและได้ความรู้มากเลยใช่ไหมคะ แก้มหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้และสนุกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย